Mentre หรือ Durante นะคะสองคำนี้นะคะมีความหมายคล้ายๆกันนะคะทำคนสับสนมาเยอะนะคะ เจ็บมาเยอะปวดมาเยอะโดนมาเยอะนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องโดนนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราเข้าใจหรือว่านึกถึงความหมายของสองคำนี้ดีๆนะคะ เราจะใช้ได้แบบไม่ผิดเลยนะคะ เพราะว่าสองคำนี้นะคะ เราสามารถแปลให้เป็นภาษาไทยได้ตรงตัวมากที่สุดเลยนะคะ เพราะคำว่า mentre นะคะ แปลว่าในขณะที่นะคะ ส่วนคำว่า durante นะคะ แปลว่าระหว่างนะคะ หรือว่าในระหว่างที่นั่นเองนะคะสองคำนี้นะคะ ภาษาไทยเราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ ภาษาอิตาเลียนก็เช่นกันนะคะ แต่ก็เอาเถอะนะคะ ถึงยังไงนะคะ เปิ้ลก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ความแตกต่างของสองคำนี้ในภาษาอิตาเลียนนะคะ เพราะว่าในนี้นะคะ มีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สองคำนี้นะคะเป็นคำที่ใช้เชื่อมประโยคสองประโยคหรือมากกว่าสองประโยคเนี่ยเข้าหากันนะคะ ให้เป็นสถานการณ์เดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะสับสนว่าจะใช้ยังไงเมื่อไหร่ถึงจะใช้ mentre และเมื่อไหร่ถึงจะใช้คำว่า durante นะคะ เรามาดูคำแรกกันก่อนเลยนะคะคำแรกนะคะ mentre นะคะ เวลาใช้นะคะ มักจะวางไว้ข้างหน้าคำนาม หรือคำกริยานะคะ และที่สำคัญนะคะ จะวางไว้ข้างหน้าประโยคเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Mentre cucino mio marito legge un libro นะคะ ในขณะที่ฉันทำกับข้าวนะคะ สามีของฉันนะคะ ก็อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะ เรามาดูในรูปแบบของอดีตกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในรูปแบบของ imperfetto นะคะ อย่างเช่นนะคะ Mentre i bambini facevano ginnastica, i genitori li aspettavano fuori dalla palestra นะคะ ก็คือในขณะที่เด็กๆกำลังเล่นจิมอยู่นั้นนะคะ พ่อแม่ของพวกเขานะคะ ก็รอพวกเขาอยู่ข้างนอกโรงยิมนั่นเองนะคะ หรือนะคะตัวอย่างของ futuro นะคะ ก็อย่างเช่น Mentre Maria farà le pulizie, Marco andrà al supermercato นะคะ ก็คือในขณะที่มาเรียทำความสะอาดเลยนะคะ มาโคเนี่ยนะคะก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะ อันนี้พูดถึงอนาคตนะคะ หมายถึงว่าในอนาคตเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าในขณะที่มาเรียเนี่ยกำลังทำความสะอาดบ้านหรือว่าทำความสะอาดอยู่เนี่ยนะคะ มาโคเนี่ยก็คงจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคำว่า mentre นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูคำว่า durante กันบ้างนะคะ durante นะคะที่แปลว่าระหว่างนะคะ ใช้กับช่วงเวลาเห็นไหมคะว่า mentre นะคะจะใช้แค่เป็น เวลาที่ในขณะนั้นจริงๆในแค่จุดจุดนั้นจริงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคำว่า durante นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาแบบกว้างๆนะคะ ก็คือวันทั้งวันหรือว่าช่วงนั้นทั้งช่วงอะไรแบบนี้นะคะคำว่า durante นะคะ เวลาใช้เนี่ยคะจะต้องวางไว้ข้างหน้าคำนามเท่านั้นนะคะ ขีดเส้นใต้นะคะ จะต้องวางไว้ข้างหน้าคำนามเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถวางไว้ข้างหน้าคำกริยาได้นะคะ ส่วนตำแหน่งของการวางเนี่ยนะคะ ก็อาจจะวางได้ทั้งข้างหน้าประโยคหรือว่าอยู่ตรงกลางระหว่างประโยคก็ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะอย่างเช่น Durante l'estate leggo sempre molti libri ก็คือในระหว่างช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะคะ ฉันอ่านหนังสือหลายเล่มเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือระหว่างหน้าร้อนเห็นไหมคะว่ามันเป็นช่วงเวลาเขาไม่ได้ระบุแน่นอนว่าเป็นจุดนั้นจุดนี้เห็นไหมคะ เพราะว่าใช้ทั้งช่วงเนาะ อีกตัวอย่างนึงนะคะก็อย่างเช่น Di giorno fa molto caldo ma durante la notte l'aria è più fresca ในวันที่อากาศร้อนมากๆเนี่ยนะคะ แต่นะคะในระหว่างเวลากลางคืนเนี่ยนะคะ อากาศนะคะก็คือสภาพอากาศนะคะก็คือ l'aria นะคะ è più fresca นะคะก็คือเหมือนสดชื่นเย็นสบายขึ้นนั่นเองนะคะ หรืออีกตัวอย่างนึงนะคะ อันนี้เป็นในรูปแบบของอดีตนะคะ อย่างเช่น Io ho dormito durante il concerto นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างประโยคนะคะของการใช้คำว่า durante นะคะ สังเกตไหมคะว่า durante นะคะ สามารถวางไว้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ตรงกลางของประโยคนะคะ และจะนำหน้าคำนามเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นความแตกต่างระหว่างคำว่า mentre แล้วก็ durante นะคะ เปิ้ลก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลกลาไปแล้ว อย่าลืม subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ciao ciao.